สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านเดี่ยวมือสองให้ชมนะคะ สภาพพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนนะคะ แปลงนี้ มีต้นทุเรียนให้ผลผลิตแล้ว สอง ต้น ขนุน มะม่วง มะนาว ส้มโอ และพื้นที่ว่างหน้าบ้านและหลังบ้านด้วยค่ะ อยู่ที่ตำบลโคกไม้ลาย อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี มีบริการยื่นสินเชื่อให้ฟรีนะคะ เช็คเครดิต และเช็ควงเงินกู้ก่อนได้ค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางวาพร้อมบ้านนะคะ เจ้าของปรับลดราคาค่ะจากเดิมหลังนี้นะคะ ตั้งราคาไว้ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ปรับลดราคาค่ะ ตอนนี้ขายเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ ลักษณะของตัวบ้านนะคะ เป็นบ้านยกพื้นสูงขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และ หนึ่ง ห้องเก็บของค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา ประตู หน้าต่าง มุ้งลวด เหล็กดัด แถมให้นะคะ แอร์ สาม เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น หนึ่ง เครื่อง เครื่องซักผ้า โต๊ะ เก้าอี้ ห้องนั่งเล่น ซิงค์ เคาน์เตอร์ครัว ตู้เตียงนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าไปพักได้เลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ก็ให้กันครบๆแล้วนะคะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอยกว้างๆและราคามิตรภาพนะคะ ปรับลดราคาให้เรียบร้อยค่ะ บนพื้นที่ที่มีต้นไม้นะคะ ต้นทุเรียน สอง ต้น ส้มโอ ทับทิมสยาม ขนุน มะม่วง มะนาว และกล้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถาม หรือว่าต้องการนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ซึ่ง JK โน ใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ